ลงทุนอสังหาเนี่ยคุณเอาอสังหามาใส่ไม่ได้ ลงทุนคริปโตเอาเอาคริปโตมาโชว์ไม่ได้ แต่ถ้าลงทุนในนาฬิกาคุณเอามาใส่แล้วโชว์ได้
อ่าฮะ เยี่ยมเลย ผมมองว่านาฬิกาถ้าถือเกิน สอง ปีเนี่ยไม่ขาดทุน อย่าง patek รุ่นหนึ่งที่เรามีอยู่ ห้าเจ็ดสองหก เมื่อประมาณสักปีที่แล้ว หนึ่งจุดห้า ล้าน ขึ้นไปสูงสุด ห้าล้านห้า
เฮ้ยอุ้ยสักสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาช็อปอยู่ที่
คิดไม่ทัน อะไรประมาณนั้นใช่ครับใช่ครับ ประมาณล้านต้นๆครับ ใช่ครับ
วันนี้ขายอยู่ที่
หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
มันเคยขึ้นไปที่
สองล้านกว่าบาทครับ
สองล้านกว่าบาท
ใช่
ขึ้นทีเดียวห้าแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ ของใหม่เขาอะวันนั้นประมาณ ห้าหก แสนบาท ผ่านไป สิบ ปีเป็นมือสองแล้ว
ครับ
ตอนนี้ล้านสาม
ล้านสาม
เป็นมือสอง
เฮ้ย
นาฬิกามีความมั่นคงในราคาค่อนข้างสูง ไม่ได้แบบหูยเหมือนรถรถยนต์ที่แบบว่าออกจากศูนย์แล้วล้อแตะถนนแล้วหายไปเลย สามแสน นาฬิกาไม่เป็นแบบนั้น
ถ้าเกิดนาฬิกาก็ซื้อตัวแพงๆสิยี่ห้ออะไรก็ได้ถ้ามันแพงไปว่าราคามันจะขึ้นอันนี้จริงป่ะพี่
ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ
อ้าว
บางทีคุณสองไปซื้อนาฬิกา สอง ล้าน
อ่า
ไม่ใช่ว่ามันจะต้องขึ้นเป็น สาม ล้าน สี่ ล้าน มันอาจจะ สอง ล้านที่คุณสองจ่ายไป มันอาจจะเหลือแค่ ห้าแสน หรือ สามแสน บาทก็ได้
อุ้ยห้าเรือนเด็ดน่าลงทุนราคามีโอกาสขึ้นสูงมีตัวไหนบ้างไปดูกัน นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้ครับสองจะพาเพื่อนๆมาลงทุนจะพามารู้จักกับพี่ชายคนหนึ่งครับผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการนาฬิกากว่า สิบห้า ปี ซึ่งก็บอกว่าการลงทุนในนาฬิกานะครับซื้อง่ายขายคล่องและที่สำคัญคือมีโอกาสขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นเพื่อนๆหลายคนนะครับอยากจะลงทุนในนาฬิกาแต่ไม่รู้มันต้องซื้อยี่ห้อไหนดังนั้นวันนี้จะไปดูกันครับว่านาฬิกาตัวไหนตอบโจทย์กับการลงทุนตัวไหนควรซื้อตัวไหนควรเก็บตัวไหนควรขายและที่นี่คือ The Clock Watch ครับพี่จิมมี่สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณสองครับ
บเอาล่ะเพื่อนๆครับอยู่กับเราแล้วครับพี่จิมมี่ครับผมผมอยากจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับการลงทุนนาฬิกา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีครับ
ตอนนี้หนักมากพี่คริปโตพี่ลงไหม
โอ้โห เละเทะ
อยู่ดาวอังคารเรียบร้อย <laughs> อยู่ดาวอังคารเรียบร้อย
ครับ
พี่จิมมี่อยู่มากี่ปีแล้วครับวงการนี้
จริงๆทำมาประมาณ สิบห้า ปี
โอ้ยสิบห้าปีนานมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็เห็นทิศทางมาหลายหลายหลายทิศทางของอุตสาหกรรมนาฬิกา
อ่าฮะ นาฬิกามันมีโอกาสแต่จะขึ้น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 จริงเปล่าพี่อ่าฮะ
ลงก็มีแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันสูงกว่าลง มีความเสี่ยงต่ำกว่าสินทรัพย์ประเภทอื่นนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เท่าที่ดูหลายๆ ทั้งตลาดหลักทรัพย์ทองคำหรืออะไรต่างๆนะครับ
อ่า ครับ อ่า
นาฬิกาจะจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยวูบวาบอย่างนั้น เรามีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ
มีมือหนึ่งและมือสอง
มือสองก็จะเป็นไปตามสภาพและอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
ก็ลดหลั่นกันลงไป แต่มือสองบางตัวแพงกว่ามือหนึ่งก็มี
ไอ้ยี่ห้อที่เขาเล่นกันอย่างในร้านพี่ที่ขายเนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างพี่
Rolex ยอดนิยม
Rolex
ยอดนิยม
อ่าอันนี้เคยเห็นแน่นอน Rolex
ใช่ ก็ Patek Philippe Audemars Piguet AP
อา Audemars Piguet หรือเรียกว่า AP
ใช่ AP ส่วนใหญ่นักลงทุนจะสนใจกับสามแบรนด์นี้
ส่วนใหญ่คนมาซื้อกับพี่เขาซื้อลงทุนหรือเขาซื้อไปเก็บอะพี่
ห้าสิบห้าสิบ เลย
จริงเหรอซื้อใช้ครึ่งหนึ่งซื้อลงทุนครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ซื้อใช้หนี้มีไหม
เยอะ <laughs> มาประเมินราคาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันใช้หนี้ใช้สินกันก็มีคนหลากหลายประเภทนะ
<laughs> คือยังไงพี่
เราเราเราเรียกว่ามีผู้เล่นเป็นนักลงทุน อีกส่วนหนึ่งก็ชอบหลงไหลกับรูปแบบนาฬิกานั้นๆ อุตสาหกรรมนาฬิกาเติบโตขึ้นภายในระยะเวลา สอง ปีนี้เรียกว่าหลายเท่าตัว ผมมองว่านาฬิกาถ้าถือเกิน สอง ปีเนี่ยไม่ขาดทุน
ถ้าถือเกินสองปีไม่ขาดทุนทำไมอะพี่
ใช่ ส่วนใหญ่นาฬิกาจะปรับขึ้นทุกปีคือคือเรียกว่าไงฮะบริษัทเจ้าของ
ครับ
product เนี่ยเขาปรับนาฬิกาที่เป็นสินค้าใหม่ของเขาเนี่ย แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วทุกปี
อ๋อ
มันทำให้การลงทุนปรับขึ้นตาม
แปลว่ายังไงซะก็ถ้าเกิดซื้อมาเนี่ยทุกๆสองปีก็ปรับทุกๆปีก็ปรับขึ้นปรับขึ้นปรับขึ้น
ทุกปีทุกปีทุกปี อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนสภาพคล่องอย่างรวดเร็วคุณสองตื่นเช้ามามีโทรศัพท์ดัง
อ่า
เฮ้ยเคลียร์ให้ฉันเลยนะวันนี้ห้าแสนบาท
ห้าแสนเอายังไงเอาที่ไหน
เอายังไงวะเนี่ยเงินไม่พอด้วยว่า
อ่าฮะ
มีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งของคุณสองมองเห็นนาฬิกาปุ๊บเดินเข้ามาหาผมเรามาดูนาฬิกากันตรวจสภาพต่างๆกัน
ครับ ปั๊บ
ผมเคลียร์เงินให้เลย
ได้เงินเดี๋ยวนั้นเลย
เราซื้อขายกันผ่านไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีรับเงินสดทันที
อย่างนอกจากซื้อง่ายขายคล่องแล้วมีอะไรอีกไหมพี่
มันเป็นเรื่องของการเติบโตของการลงทุนนะคือเรียกว่าใช้ไปกำไรไปส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
อืม โอ้ดีได้ใช้ไปกำไรไป
ใช้ไปกำไรไปอย่าง Patek รุ่นหนึ่งที่เรามีอยู่ ห้าเจ็ดสองหก เมื่อประมาณสักปีที่แล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านขึ้นไปสูงสุด ห้าล้านห้า
เฮ้ย
ช่วยคูณให้ทีพี่สองว่ามันขึ้นกี่
ล้านล้านห้าขึ้นไปห้าล้านเลยเหรอ
ว่า ว่ามันโตกี่เปอร์เซ็นต์ผมคิดไม่ทัน
อุ้ยสักสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรประมาณนั้นใช่ครับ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 ผมว่านี่ก็คือเสน่ห์นะ
นะฮะ ฮะ
อ่าเสน่ห์คือเราเราใช้อะไรแล้วมันสร้างกำไรให้เราด้วยก็เลยน่าจะเป็นเสน่ห์เขา
ที่ ที่สำคัญเขาชอบบอกกันว่าการลงทุนเนี่ยลงทุนอสังหาเนี่ยคุณเอาอสังหามาใส่ไม่ได้ลงทุนคริปโตเอาเอาคริปโตมาโชว์ไม่ได้แต่ถ้าลงทุนในนาฬิกาคุณเอามาใส่แล้วโชว์ได้
อ่าฮะ เยี่ยมเลย
มันคือทุกรุ่นไหมที่มันจะโต
มันไม่ทุกรุ่นแต่มันหลายรุ่น
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะพี่ว่ามันเป็นรุ่นไหนอะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น sport model
อ่ะฮะ
ของทุกแบรนด์
อ๋ อ
sport model ของ Rolex ก็ Submariner
อ่ะฮะ
จี เอ็ม ที
อ่า
Daytona
อ่า
Sport ของ Patek Philippe ก็พวก Nautilus
ครับ
Aquanaut
แต่พี่จิมนี่การลงทุนมันมีความเสี่ยง
ใช่ครับใช่ครับ
นาฬิกามันเสี่ยงไหม
ก็มีบ้างเล็กน้อยตามช่วงกระแสเพราะว่าช่วงนี้หลายๆอย่างผันผวนนะครับ
ครับผม ฮะ
ทองคำ
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็บิตคอยอะไรต่างๆนานาก็นาฬิกาก็ก็มีผลบ้างแต่ก็ไม่หนักหนา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เท่ากับตัวการลงทุนหมวดอื่นความเสี่ยงต่ำกว่า
จับต้องได้ใช้ได้
มันได้เสพนะมันได้อยู่บนข้อมือเรานะ
เสพนะ ซื้อง่ายขายคล่องนะห้าเรือนเด็ดน่าลงทุนราคามีโอกาสขึ้นสูงมีตัวไหนบ้างไปดูกัน
อ่า
โอ้โหเพื่อนๆนาฬิกาเต็มเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านาฬิกายี่ห้อไหนรุ่นไหนเนาะพี่จิมมี่เนาะที่มันคุ้มค่ากับการลงทุนห้าตัวเด็ดลงทุนตอนนี้แต่ก่อนจะไปลงทุนถามก่อนพี่มีเพื่อนๆบางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดนาฬิกาก็ซื้อตัวแพงๆสิยี่ห้ออะไรก็ได้ถ้ามันแพงแปลว่าราคามันจะขึ้นอันนี้จริงป่ะพี่
ครับ อ่า ไม่จริงครับไม่จริงครับ
อ้าว
ก็ก็ต้องเป็นแบรนด์ที่ที่คนนิยมและคนเรียกว่าคนตามหากันบางทีคุณสองไปซื้อนาฬิกาสองล้านไม่ใช่ว่ามันจะต้องขึ้นเป็นสามล้านสี่ล้านมันอาจจะสองล้านที่คุณสองจ่ายไปมันอาจจะเหลือแค่ห้าแสนหรือสามแสนบาทก็ได้
อ่ะฮะ อ่า อุ้ยแปลว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นแบบนั้นเพราะนั่นไม่ใช่นาฬิกาสำหรับการลงทุนไป
ใช่ มีความเป็นไปได้ครับ ไม่มีตลาดไม่มีความต้องการใช่ครับ
มาพี่จิมมี่ตัวเริ่มต้นมาดูตัวเริ่มต้นกัน
ตัวเริ่ม ตัวเริ่มต้นอ้าวนี่เล
ก็คือ Rolex อ่า
ย Submariner
อ่า เริ่มต้นปั๊บอันนี้
ครับ
Rolex
Submariner ครับเรียกว่าเป็น iconic รุ่นหนึ่งเลยนึกถึง Rolex ภาพ Submariner จะลอยมาทันที
ตัวนี้ทันที
ใช่ต้องบอกว่าลายของ Submariner เนี่ยอยู่ในตลาดมาหลายสิบปีแล้วเอ่อหกเจ็ดสิบปีได้แล้วก็จะเอ่อเรียกว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆหลาย generation มีความนิยมมาต่อเนื่องแม้กระทั่งเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ยังเลือกใช้ใน
อ่า นี่
ภาคแรกๆอ่ามันก็เลยทำให้ชาวโลกได้รู้จัก
นี่ อ่า
Submariner ในยุคนั้น
submarine มันเกี่ยวอะไรกับดำน้ำเรือดำน้ำอะไรพี่
อ่ามันเป็นลายตระกูลของกีฬาทางน้ำ
อ๋อ
สำหรับนัก สกูบ้าดำน้ำมันเป็นลายของเอ่อ diver
Rolex Submariner ออกช็อปเลยเท่าไหร่พี่
ออกช็อปเลยเนี่ยราคา price list อยู่ประมาณ สามแสนกว่าบาทแต่คุณไม่สามารถใช้เงิน สามแสนกว่าบาทซื้อได้จริง
เฮ้ยทำไมอะพี่
คุณต้องไปพ่วงรุ่นนั้นพ่วงรุ่นนี้พ่วงรุ่นที่คุณไม่ต้องการไปด้วยคุณถึงจะได้เจ้า Submariner ในราคา สามแสน ไปเป็นเทคนิคของแบรนด์การขายใช
อ๋อ อ๋อโอเค่งั้นไม่ซื้อก็ได้งั้นมาซื้อข้างนอก
มาซื้อ grey market
อ่ะ
รับเรือนเดียวไปเลย
รับเรือนเดียว
ก็ หกแสน บาทของใหม่
เดี๋ยวนะที่ช็อปเท่าไหร่นะ
<laughs> ที่ช็อปสามแสนห้า
สามแสนแต่ซื้อไม่ได้
ไม่ได้ใช่
ซื้อไม่ได้ถ้ามาซื้อข้างนอกตัวมือหนึ่งก็หกแสน
หกแสนใช่ครับใช่ครับ
หกแสนซื้อมือสองอ่ะ
ไล่ลงไปนะครับก็โหลดไปประมาณแสนหนึ่งก็เหลือประมาณ ห้าแสน สี่แสน สามแสน แล้วแต่สภาพแล้วแต่ปีแล้วแต่อุปกรณ์ต่างๆนาฬิกามีความมั่นคงในราคาค่อนข้างสูง
อ่ะ อ๋อก็ขึ้น อ่า
อ่าไม่ได้แบบโหยแบบเหมือนรถรถยนต์ที่แบบว่าออกจากศูนย์แล้วรับบัตรจอดรถแล้วรถวิ่งล้อแตะถนนแล้วเหลือแบบหายไปเลย สามแสน นาฬิกาไม่เป็นแบบนั้น
มันเคยขึ้นไปราคาสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่
มือสองนะขึ้นไปประมาณสัก
อ่าฮะ
หกแสน กว่าบาท
โอ้ยหกแสนกว่าบาท
ใช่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 
แล้วตอนนี้มันลงมาอยู่ที่
เหลือประมาณ สี่แสน กว่าบาท
อุ้ยงั้นผมถามเลยเป็นช่วงเวลาที่ควรช้อนหรือว่ามันจะลงไปอีก
น่าซื้อนะผมว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าเข้ามาซื้อใช้ซื้อเก็บซื้อลงทุนเลยแหละ
แล้วมันจะมีโอกาสขึ้นไปอีกไหม
ถือสองปีขึ้นแน่นอน
ถ้างั้นถือสองปีขึ้นแน่นอนแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม
ใช่ เหมาะสมเหมาะสมครับ
แต่การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน
ใช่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 
อ่าอ่าถ้างั้นผมคืนนะครับ
อ้าว
ผมคืนนะครับ
<laughs> ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมตัวหนึ่ง Rolex จี เอ็ม ที Blue Black
Blue Black นะครับ รู้จักกันในนาม
เขามีชื่อเล่นว่า Batman Batman
อัศวินรัตติกาลนี
ใช่ใช่ใช่สีของเขาเหมือน
่ นะฮะ
Batman เป็น steel ทั้ง body และตัวสายตัวขอบทุกอย่างเป็น steel หมด
ต่างกันก็คือไอ้หมุนหมุนตรงนี้
ใช่ครับ มีต่างกันที่ขอบก็คือเป็นสีน้ำเงินดำ จี เอ็ม ที เนี่ยเป็นอีกลายหนึ่งที่แตกต่างกับ Submariner Submariner เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อสำหรับกีฬาทางน้ำ จี เอ็ม ที เนี่ยออกแบบมาเพื่อนักเดินทางเขาสามารถดูเวลาได้เป็น
ครับ
two time zone ตั้งเวลาที่เมืองไทยไว้กี่โมง
ครับ
และอีกเข็มหนึ่งสามารถบอกเวลาอีกประเทศหนึ่งได้ ใช่
อันไหนแพงกว่า
Rolex ที่มี multicolor ทั้งหมดสีสันทั้งหมดมีราคาสูงกว่าสีดำ
อ่า
เจ้านี่มีความน้ำเงินและดำจะสูงกว่าเจ้าตัวนี้ครับ
อย่างที่เขาเรียกกันสตาร์บัค
ซาบักก็จะเป็นขอบเขียวหน้าดำ
เป๊ปซี่
น้ำเงินแดงโค้กก็จะเป็นดำแดง
โค้ก ซาซี
ซาสีก็จะเป็นสีออกน้ำตาลกับสีเหลืองใช่ใช่
แต่ละสีราคาเท่ากันไหม
แตกต่างกันพอสมควรแล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ อย่างแบทแมนตัวนี้ราคาอยู่ที่
แปดแสนห้าหมื่นบาทครับ
แปดแสนห้าหมื่นบาทมันเคยไปไกลที่สุดเท่าไหร่พี่
ใช่ครับ มันเคยเป็นล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท แต่ตอนนี้มันกำลังย่อลงมา
ใช่ มันถอยลงมาเหลือแปดแสนกว่าบาทอันนี้คือราคาของใหม่ของ used ก็โหลดไปประมาณสักแสนหนึ่งก็เหลือประมาณ หกเจ็ดแสนบาท
อีกตัวหนึ่งตัวนี้อะไรพี่
King of Sport ครับ Rolex Daytona วัสดุเขาเป็น white gold ทองคำขาวอ่ะคุณสองลองถือดูอ่าตึกอ่ะเขามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
โอ้โห โอ้ยหนักนะหนักนะขออนุญาตนะพี่
ใช่ใช่จะไม่เหมือน steel นะครับเพราะว่าทองคำมีมีน้ำหนักค่อนข้างสูง
อ่า คือถ้าเรือนไหนหล่นก็คือซื้อเลย
ก็เนี่ยฮะพยายามจะให้หล่นอยู่จะได้
ว้ายอุ้ยสวยมากอ่ะโอ้ย
King of Sport ก็คือเขาจะเป็นลายบนกว่าที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือจะลายอยู่เหนือกว่า Submariner เหนือกว่าจี
เหนือกว่า จีเอ็มที
เอ็มทีก็จะเป็น Daytona เลย
ซื้อตัวนี้อาจจะจบเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่ราคาค่อนข้างมั่นคงแล้วก็แข็งแรงนะสำหรับ Daytona
ราคาช็อปอยู่ที่
ประมาณล้านต้นๆครับใช่ครับ
วันนี้ขายอยู่ที่
หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
มันเคยขึ้นไปที่
สองล้านกว่าบาทครับ
สองล้านกว่าบาท
ใช่
ขึ้นทีเดียวห้าแสนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทิศทางค่อนข้างดีครับสำหรับ Rolex Daytona ที่เป็น body ที่เป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เป็น
อ่ะฮะ
white gold หรือ rose gold ก็ตามค่อนข้างทิศทางดีครับ
อ่า แล้วเราควรจะเล่นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
ถ้าสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มเข้ามาผมแนะนำให้เป็น Modern Watch ดีกว่า
Modern Watch
เพราะว่านาฬิกา modern คือนาฬิกาประมาณสักห้าปีสิบปีนี้
ครับ
มีกลุ่มค่อนข้างกว้าง
อ่ะฮะ
ผู้เล่นค่อนข้างเยอะซื้อง่ายขายคล่องกว่าถ้านาฬิกาปีเก่าๆปีลึกๆก็จะเป็น niche ตลาดกลุ่ม niche ค่อนข้างแคบแล้วก็ความรู้ performance ค่อนข้างสูงเริ่มต้นผมแนะนำให้เป็นนาฬิการุ่นสมัยใหม่ดีกว่าแบรนด์ที่มาแรงค่อนข้างน่าจับตาดู Audemars Piguet AP นะครับ AP AP
เอพี Audemars Piguet ขออนุญาตนะครับ
อ่าใช่
เขาจะมีความไอ้นี่นะ strong ความแมนนะ
ถ่ายทอดความเป็นผู้ชายค่อนข้างสูง
ฮะ
บึกบึนดูดูหนาแน่นแข็งแรง firm firm หน่อยนึงใช่งาน
ครับผม
art งานดีไซน์ของเอ่อ AP ค่อนข้างมีความประณีตทั้งขอบตัวเรือนต่างๆมีการดีไซน์ค่อนข้าง ละเอียด
เป็นของประเทศ
สวิสครับ AP เนี่ยเขาอยู่ในคลาสเดียวกับพวก Patek Philippe อะไรพวกนี้ครับคือประมาณห้าหกดาวเหมือนกัน
อ่ะฮะ
แต่ราคาตอนนี้ค่อนข้างจับต้องได้ ราคายังไม่รุนแรงยังไม่โอเวอร์มาก
หรอหรอหรอ
มันเป็นช่วงที่น่าซื้อเพื่อที่จะสร้างกำไรได้ในอนาคตค่อนข้าง
แปลว่าอนาคตพี่จิมมี่มองว่าตัวนี้ไปอีกแน่
มีโอกาสสูง มีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสก้าวกระโดด มีโอกาสก้าวกระโดด
ออกช็อปราคาเท่าไหร่
สำหรับรุ่นนี้ประมาณห้าหกแสนบาท
เหมือน Rolex ไหมที่แบบว่าซื้อได้หรือซื้อไม่ได้อย่างเงี้ย
AP เริ่มจะทำนโยบายแบบนั้น
อ่ะฮะ
แต่ในอดีตซื้อง่ายแต่ตอนนี้เริ่มซื้อยากแล้ว
ซื้อง่าย
เริ่มซื้อยากแล้วทีนี้ผมก็เลยถึงพูดว่าเออ
เอาละ
มันน่าที่จะเข้ามาในช่วงนี้ ใช่ใช่
อ่ะอย่างตัวนี้ถ้าเกิดว่านอกช็อปอยู่ที่
ตัวนี้เป็นนาฬิกาประมาณปี สองพันสิบสอง ของใหม่เขาอ่ะวันนั้นประมาณ ห้าหก แสนบาท ผ่านไป สิบ ปีเป็นมือสองแล้วตอนนี้ล้านสาม
ครับ ล้านสาม
เป็นมือสอง
เฮ้ยเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แต่ก็ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างหลายปี
อ่ะฮะ
อ่าแต่ทิศทางต่อไปน่าสนใจครับ เป็นนาฬิกาน่าสนใจในการลงทุนสำหรับรุ่นนี้โมเดลนี้นะครับสำหรับ offshore ครับ
ฮะ offshore
หลายๆคนทราบเทรนด์ดีว่า AP ค่อนข้างมีทิศทางที่ค่อนข้างจะเติบโตในอนาคตดีค่อนข้างจะมีโอกาสแบบก้าวกระโดดมี
ครับ
big lot ได้ซื้อล้านหนึ่งอาจจะขึ้นเป็น
อ่ะฮะ
สองล้าน สามล้านได้
แปลว่ายิ่งลงทุนลงทุนเงินก้อนใหญ่
ครับ
เวลากระโดดมันก็กระโดดใหญ่ขึ้นด้วยเกี่ยวไหม
ลงทุนสูงความเสี่ยงสูง
อ่ะ
ลงทุนต่ำความเสี่ยงต่ำเป็นแบรนด์ที่ผู้เล่นเป็นนักลงทุนซะส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเมื่อประมาณสักสามสี่ปีที่แล้วโมเดลนี้ชื่อ
ครับ
ห้าเจ็ดสองหก นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาท
อยู่มาอยู่มาหลายปี
อยู่หลายปี
เคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณห้าล้านกว่าบาท
ห้าล้าน
จากหนึ่งล้านห้ากลายเป็นห้าล้านห้า
ห้าล้านห้ากี่เท่าวะเนี่ยอุ้ยมันขึ้นไปได้ยังไงอะพี่
อ่า ปัจจัยหลายๆอย่างครับ นักลงทุนเข้ามาเล่นกับแบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มอยู่ในราคาที่เหมาะสมแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่
กลับมาที่ประมาณสี่ล้านบาท
ก็ไม่ค่อยเหมาะนะพี่
ก็ตอนนั้นนักลงทุนค่อนข้างจะรู้ว่าเออราคาเนี้ยมันค่อนข้างชัดขึ้น
แต่ถ้าเกิดจะซื้อสี่ล้านห้าล้านเวลาจะปล่อยก็อาจจะยากกว่าไหม
จริงๆแล้วก็ไม่ยากนะ
มีตลาด
คนก็ซื้อขายกันรายวันเหมือนกันสำหรับ Patek Philippe เพราะว่าอันนี้เป็นกลุ่มนักลงทุน
ครับ
เกือบเกือบจะเพียวๆเลยละมั้งคือ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เป็นนักลงทุนเลย ท
อ่าฮะ
ี่เหลือเป็นแบบว่า passion คนที่หลงไหลกับรูปร่างหน้าตาเขาก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้จะเป็นตัวรองลงมาครับเป็นคลาสที่รองลงมาคือของ
อ่ะ อ่า
Patek Philippe ก็คือ Aquanaut
ตัวนี้เป็น Nautilus
อ่า Nautilus
นะครับส่วนตัวนี้เป็น
Aquanaut ฮะตัวนี้ก็นิยมมายาวนาน
Aquanaut
เริ่มลายผลิตมาประมาณประมาณตั้งแต่ปีเอ่อสองพันสาม สองพันห้า ราคาณวันนี้ สองล้านบาท ใช่ครับ
มันเคยขึ้นไปที่
สามล้านบาทครับ
สามล้านบาทอ่ายังมีลุ้นมันอาจจะขึ้นไปห้าล้านเป็นไปได้ไหม
ใช่ครับ ก็มีโอกาส ก็มีโอกาสก็ใครจะไปรู้ใช่
ก็ใครจะไปรู้ พี่ถามหน่อยดิอย่างอย่างในวงการ การลงทุนหุ้นเนี้ย
ครับ
มันก็จะมีกราฟมี stat อย่างถ้าเกิดเป็นคริปโตมันก็จะมีแบบช่วงเวลาของมันสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันมี stat ย้อนหลังมาพี่อยู่มาสิบห้าปีแล้ว
ไม่มีครับ อยู่ที่ความพอใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
ครับ
ผมว่ามันก็เลยทำให้นาฬิกาค่อนข้างเติบโตนะ เพราะว่าความพอใจของคนมีไม่เท่ากันแต่ถ้าเราเอาตารางเอาชาร์ตมาเปรียบเทียบแล้วมานั่งคุยกัน
อ่าฮะ ครับ
มันจะมีราคาชัดเจน แต่นาฬิกาไม่มีราคาชัดเจนแบบนั้นมันเลยทำให้เสน่ห์ของนาฬิกา
แปลว่า
การลงทุนของนาฬิกา น่าสนใจในรูปแบบนี้
แปลว่าไม่เหมือนทอง
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
วันนี้ทองมีราคากลาง
อ่า มีสมาคมรองรับ
ราคาขึ้น
มีต่างๆนานาใช่
ราคาลง อันนี้ไม่มีพี่จิมมี่สุดท้ายเลยเพื่อนๆตอนนี้เอาละเริ่มตื่นเต้นแล้วกำเงินนะฮะกำเงินในมือนะครับสั่นเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจะเข้ามาเริ่มลงทุนเข้าจังหวะไหนดี
ไม่มีครับ เข้าเมื่อพร้อม คุณต้องเตรียมเงินในส่วนของการลงทุนกับนาฬิกาไว้ส่วนหนึ่ง เงินอีกส่วนหนึ่งไว้ใช้ชีวิตปกติส่วนหนึ่ง
ครับ
ผมว่าจะเป็นช่วงที่น่าซื้อที่สุดในรูปแบบการเงินในลักษณะนี้มากกว่า จริงๆซื้อตอนไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะถูกจะแพงจะสูงจะต่ำ แต่ถ้าเราเข้ามาเมื่อที่เรามีความพร้อมแล้วทุกอย่างลงตัวแล้ว
ครับ
ผมว่าดีที่สุด เลือกนาฬิกาที่ที่เราหลงไหลกับรูปแบบเขาไม่ว่าจะลักษณะหน้าตานี้รูปพรรณนี้หรือรูปแบบนี้หรือแบรนด์นี้เราเลือกที่ Passion Watch ดีกว่า
อ่า
แล้วการลงทุนมันจะความเสียหายมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราหลงไหลเขา
อ่าเพราะสิ่งนี้นะครับนาฬิกาเนี่ยมันถูกเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็น
ใช่ครับ
passion investment
อ่ะถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
ถูกไหม มันเป็นการลงทุนใน passion ถ้าเกิดเราลงทุนไปแล้วแล้วเราชอบด้วยหลงไหลด้วยเวลาที่เราถือเก็บเอาไว้เงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
ครับ ไม่มีคำว่าขาดทุน ไม่มีคำว่าเสียหาย
เอ้ย มันก็สวยสบายใจแล้วเราก็เก็บเอาไว้ได้แต่แต่แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะฮะผมเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับกับ
ครับ ใช่ครับ
Submarine ตัวนี้นะครับเป็นตัว
ฮะ
two-tone นะครับหน้าน้ำเงินนะครับทองยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จิมมี่มากๆครับไปครับผมครับกลับครับครับครับ
อ่า ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ อ่า